สวัสดีครับพบกับสุดข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มสะเทือนเอเชียทีมชาติไทยจัดหนักทีมชาติอิรักผงาดแชมป์เอเชียประวัติศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยด้วย การแข่งขันฟุตบอล6คนชิงแชมป์เอเชีย 2023 หรือเอเชียมินิฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรัก วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทย 16:00 น.ผลงานรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกทีมชาติไทยฟอร์มสุดโหดถล่มเอาชนะซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางมาได้ 19-1 นัดที่ 2 ทีมชาติไทยเอาชนะอุซเบกิสถาน 6-3 ก่อนที่รอบรองชนะเลิศไทยจะตหนักชนะบาเรนอีก 4-0 นะครับปรากฏว่าครึ่งแรกทีมชาติไทยนำอิรักไปก่อน 3-1 เข้าสู่ครึ่งหลังทีมชาติไทยมากดเพิ่มอีก2ลูกจบเกมทีมชาติไทยจะหนักจะเต็มอัดเอาชนะทีมชาติอิรักไป 5-2 ส่งผลให้ทีมชาติไทยผงาดคว้าแชมป์เอเชียครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นรายการฟุตบอลเอเชียมินิฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับต่อไปนี้นะครับทีมชาติไทยของเราได้แชมป์แล้วนะครับในฟุตบอล6คนนะฮะเดี๋ยวจะไปแข่งชิงแชมป์โลกอย่างแน่นอนดีใจด้วยนะครับเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์กระหึ่มจริงๆ มาแล้วช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาดวลกับเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์บนเวทีโลก เอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยเตรียมจารึกประวัติศาสตร์บนเวทีโลกในการแข่งขันฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ 2023 หรือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2023 รอบรองชนะเลิศ โดยอุระเรดไดมอนด์นะครับจากประเทศญี่ปุ่นพบกับทางด้านสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้จากประเทศอังกฤษ โดยจะเตะกันในวันพุธที่ 20 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย ตี 1 ตรงนะครับโดยถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 และ FIFA World Cup นั่นเองนะครับ โดยจะแข่งขันกันที่ณสนาม Prince Abdullah Al Saifal Stadium ประเทศซาอุดิอาระเบีย เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเอกนิษฐ์จะได้ลงเล่นหรือไม่นะครับ ด่วนกระหึ่มแน่รายชื่อแผงกองกลางทีมชาติไทยในยุคมาซาทาดะอิชิอิบุกด่วนทีมชาติญี่ปุ่น มาซาดะอิชิอินะครับกุนซือป้ายแดงชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ประเดิมงานแรกบุกด่วนทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ 1 มกราคมนี้ โดยเตรียมจะประกาศรายชื่อทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ โดยคาดการรายชื่อแผงกองกลางของทีมชาติไทยจำนวน 10 คนที่จะติดทัพช้างศึกในยุคของมาซาดะอิชิอิในครั้งนี้โดยมีรายชื่อประกอบไปด้วย 1. ชนาธิปสรงกระสินธ์จาก BG ปทุมยูไนเต็ด 2. สุรโชคสารชาติจากสโมสร ฮอกไกโดคอนโซเรซัปโปโรจากญี่ปุ่น 3. เอกนิษฐ์ปัญญาจากโอระเรดไดมอนด์ประเทศญี่ปุ่น 4. เจริญศักดิ์วงกรจากเมืองทองยูไนเต็ด 5. รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกจากทูแบงคอกยูไนเต็ด 6. บดินทร์พลาจากการท่าเรือ FC 7. พีรชนฉ่ำรัศมีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 8. สารัชอยู่เย็นจาก BG ปทุมยูไนเต็ด 9. พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจาก BG ปทุมยูไนเต็ดและ 10. กฤษดากาแมนจากชลบุรี FC ญี่ปุ่นขึ้นเต็งหนึ่งคว้าแชมป์เอเชียนคัพจากการคำนวณของเว็บดัง ทีมชาติญี่ปุ่นก็กลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์เอเชียนคัพ 2023 จากการจำลองความเป็นไปได้ โดยอิหร่านตามมาเป็นอันดับที่ 2 ส่วนไทยไม่อยู่ในโผความเคลื่อนไหวก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นในประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคม ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ โดยล่าสุดฟุตบอลแรงกิ้งก็ได้ออกมาคำนวณความเป็นไปได้ถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ของทีมในทวีปเอเชียก่อนลงชิงชัย ซึ่งปรากฏว่าการคำนวณนั้นนะครับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทีมอันดับที่ 1 ของทวีปเอเชีย และอันดับที่ 17 ของแรงกิ้งโลก ได้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 โดยมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 36.4% ส่วนชาติอื่นๆที่มีความเป็นไปได้ในการคว้าแชมป์ต่อจากญี่ปุ่น รองลงมาก็คืออิหร่าน 17.6% ออสเตรเลีย 14.8% เกาหลีใต้ 13.1% และเจ้าภาพกาตาร์ในอันดับเต็ง 5 ที่ 5.7% ตามลำดับนะครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทย เบนจามินเดวิดลบภาพสวมชุดฉลามชลเกลี้ยงไอจีคาดซบเพื่อนร่วมลีก เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับตกเป็นข่าวเตรียมลาฉลามชลหลังลบภาพในอินสตาแกรมที่เคยลงเอาไว้กับทีมทั้งหมดเลย โดยเบนจามินเจมส์เดวิดไม่มีชื่อช่วยชลบุรี FC ไปถึง 7 เกมแล้ว แม้กระทั่งเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้ PT ประจวบ FC 1-3 เมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเบนจามินเจมส์เดวิดได้มีการลบภาพที่เคยโพสต์สวมชุดชลบุรี FC ออกจากอินสตาแกรมส่วนตัวไปจนหมดเกลี้ยง ซึ่งมันสอดคล้องกับข่าวลือที่ว่าเตรียมที่จะแยกทางกับทีมในเลกที่ 2 นี้ และจะถูกปล่อยตัวให้กับอุทัยธานี FC ยืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยสำหรับผลงานของชลบุรี FC ถือว่าย่ำแย่หลังจากลงสนามไปทั้งหมด 13 เกมเก็บได้เพียงแค่ 10 แต้มจากผลชนะ 2 นัดเสมอ 4 แพ้ไปถึง 7 นัด รั้งรองบ๊วยของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้ คนจริงพูดจริงทำจริงแฟนบอลสาวชลบุรีไลฟ์สดแสดงหลักฐานที่กำลังโกนหมออ้อยเพื่อทำตามสัญญาที่ได้ทำเอาไว้ก่อนเกมว่าหากชลบุรี FC ทีมรักของเธอพ่ายแพ้ในเกมนี้จะโกนขนหมออ้อย ก่อนจบเกมเป็นทัพฉลามชลที่บุกไปพ่ายต่อพิฆาตไปด้วยสกอร์ 3-1 ท่ามกลางแฟนบอลที่ต่างเฝ้ารอว่าแฟนบอลสาวคนดังกล่าวได้ทำตามคำท้าของตัวเองหรือยังกระทั่งล่าสุดแฟนบอลรายดังกล่าวเขาก็ได้โพสต์ภาพและไลฟ์สดยืนยันถึงการโกนหมออ้อยเรียบร้อยแล้วพร้อมกับแคปชั่นด้วยนะครับว่า พี่คิงคนจริงพวยก็คนจริงเจ็บนิดหน่อยแต่สะดุ้งมากๆขอบคุณที่เข้ามาร่วมสร้างสีสันบอลไทยค่ะณพัฒน์คิงก่อนบ่าย ชุ่มจิตรี ศึกวันโกนโกนแล้วนะแท็กชลบุรีประจวบ เรียกได้ว่าคนจริงจริงๆนะฮะก็เรียกได้ว่าสีสันฟุตบอลไทย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบพิเศษในวันที่ 16 ธันวาคม